Hello.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยก่อนเกมกันนะครับ โดยในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนเกมการแข่งขันในแต่ละสัปดาห์ของปาโซกันนะครับ โดยในสัปดาห์นี้ครับเรามากับศึก Emilia-Romagna Grand Prix 2025 โดยการแข่งขันที่อิโมลาเนี่ยจะจัดขึ้นณสนามออโตโดรโมอินเตอร์นาซิโอนาเล่เอนโซอีดิโนเฟอร์รารีแข่งขันกัน 63 รอบนะครับ ความยาวสนาม 4.909 กิโลเมตร โค้งในสนามแห่งนี้มีทั้งหมด 19 โค้ง ระยะทางในการแข่งขัน 309.049 กิโลเมตรนั่นเองครับ โดยการแข่งขันครับจะจัดขึ้น 3 วัน เริ่มกันที่วันศุกร์วันแรก จะเป็นรอบ FP1 แล้วก็ FP2 รอบ FP1 จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ FP2 จะเริ่มอีกครั้งตอน 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม วันที่ 2 ครับวันเสาร์ก็จะเป็นรอบ FP3 และก็รอบ Qualify โดยในรอบ FP3 เนี่ยจะเริ่มตอน 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง แล้วก็รอบ Qualify จะเริ่มตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม แล้วก็ในวันอาทิตย์ครับวันที่ 3 เวลา 2 ทุ่มตรงจะเป็นรอบการแข่งขันจริง ต่อมาเรามาย้อนดู 5 การแข่งขันหลังสุดของ Alonso กันนะครับ โดยในช่วงปี 2024 ถึง 21 เนี่ย การแข่งขันจะใช้ชื่อว่า Emilia-Romagna นะฮะ ส่วนในช่วงปี 2006 ถึง 2005 จะใช้การแข่งขันว่าซานมาริโนนั่นเองครับผม โดยในปี 2024 ครับกับทีมแอสตันมาตินจบในอันดับที่ 19 ปี 2022 กับทีมอัลพีนไม่จบการแข่งขัน ปี 2021 กับทีมอัลพีนจบในอันดับที่ 10 ปี 2006 กับทีมเรโนจบในอันดับที่ 2 แล้วก็ปี 2005 กับทีมเรโนจบในอันดับที่ 1 โดยชัยชนะครั้งสุดท้ายของ Alonso กับซานมาริโนกรังปีหรือว่า Emilia-Romagna หรือง่ายๆก็คือศึกที่อิโมล่านะฮะ ก็คงต้องย้อนไปถึงปี 2005 กับทีมเรโนกับชื่อรายการเก่าอย่างซานมาริโนกลางปีนั่นเองครับ เรามาดูภาพรวมก่อนที่จะเข้าศึกนี้กันนะครับผม โดยตอนนี้ Alonso ยังคงไม่มีคะแนน จากการแข่งขันไป 6 สนามนะฮะ retire ไป 2 แล้วก็จบอันดับที่ไม่มีคะแนน 4 สนาม โดยผมก็หวังว่าสัปดาห์นี้ Alonso จะกลับมาทำผลงานหรือว่าพลิกสถานการณ์ฮะเข้าใกล้กับความเป็นจริงในเรื่องของคะแนนแรกของปีนี้นะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าศึกนี้เนี่ยก็เพิ่งมีข่าวเศร้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ กับคนใกล้ตัวของ Alonso อย่างคุณลุงฟราบิซิโอ โบรานะฮะ ซึ่งเป็นนักกายภาพคู่ใจของ Alonso ตั้งแต่ เฮียแกเข้าฟอร์มูล่าวันเลยนะ อยู่ตั้งแต่ทีมมินาดี้ยาวจนมาถึงทีมแอสตันมาตินซึ่งคุณลุงเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันอาทิตย์ ด้วยวัย 64 ปีฮะ กับการต่อสู้กับโรคมะเร็งมาเป็นระยะเวลา 1 ปี คุณลุงก็จากไปอย่างสงบนะ ผมก็ขอให้คุณลุงพักผ่อนอย่างสงบบนสวรรค์แล้วก็ มีความสุขบนนั้นนะฮะ หลับให้สบายนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดยังไง หรือการออกเสียงกับศึกนี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันหลังเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ